นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพาสีวิสาชาตีนัง ทิพพมันตาคะทัง วิยยันนาเสติวิสังโครังเสสัญจาปิปริสยัง อาณเขตตัมหิสัพพัทธะสัพพทา สัพพปานินังสัพพโสปินิวาเรติปริตตันตัมพนามะเห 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 สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพพมันตาคะทัง วิยยันนาเสติ วิสังโฆรัง เสสัญจาปิ ปริสสยัง อาณเขตตัมหิ สัพพัตถะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามะเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพพมันตาคะทัง วิยยันนาเสติ วิสังโฆรัง เสสัญจาปิ ปริสสยัง อาณเขตตัมหิ สัพพัตถะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามะเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพพมันตาคะทัง วิยยันนาเสติ วิสังโฆรัง เสสัญจาปิ ปริสสยัง อาณเขตตัมหิ สัพพัตถะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามะเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพพมันตาคะทัง วิยยันนาเสติ วิสังโฆรัง เสสัญจาปิ ปริสสยัง อาณเขตตัมหิ สัพพัตถะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามะเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพพมันตาคะทัง วิยยันนาเสติ วิสังโฆรัง เสสัญจาปิ ปริสสยัง อาณเขตตัมหิ สัพพัตถะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามะเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพพมันตาคะทัง วิยยันนาเสติ วิสังโฆรัง เสสัญจาปิ ปริสสยัง อาณเขตตัมหิ สัพพัตถะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามะเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพพมันตาคะทัง วิยยันนาเสติ วิสังโฆรัง เสสัญจาปิ ปริสสยัง อาณเขตตัมหิ สัพพัตถะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามะเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพพมันตาคะทัง วิยยันนาเสติ วิสังโฆรัง เสสัญจาปิ ปริสสยัง อาณเขตตัมหิ สัพพัตถะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามะเห สัพพาสีวิสะชาตีนัง ทิพพมันตาคะทัง วิยยันนาเสติ วิสังโฆรัง เสสัญจาปิ ปริสสยัง อาณเขตตัมหิ สัพพัตถะสัพพทา สัพพปานินัง สัพพโสปิ นิวาเรติ ปริตตันตัมพนามะเห Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya yannāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he.